สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับศรีตาชาแนลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกกับพี่น้องชาว เกษตรกรทุกคนนะครับ ว่าอ่าการสร้างรายได้จากการเลี้ยงวัวประตูสู่เงินล้านนะครับ มันมีวิธีการเลี้ยงและก็อ่าแนวทางการเลี้ยงเป็นแบบไหนนะครับอ่าผมจะเกริ่นคร่าวๆก็คือมันจะเป็นโค อ่าโคเงินล้านนะครับ เลี้ยงได้เลี้ยงง่ายหายจนนะครับ ก็จะเป็นโคต้นน้ำสู่โคปลายน้ำนะครับ การเลี้ยงก็จะมีลง detail ลึกๆ ก็จะอยู่ภายในคลิปนะครับ ผมก็ มาลง แนวทางแล้วก็ชี้แนะให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ว่าควรเลี้ยงแบบไหนนะครับ แล้วก็ แบบไหนที่มันจะควร เลี้ยงถูกอย่างถูกวิธีนะครับให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็ขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่องศรีตาชาแนลนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ขอให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อไปครับ ครับเดี๋ยวอ่าอย่างแรกเดี๋ยวผมจะพาไปดูอย่างละเอียดเลยก็คือจะไล่เป็นตั้งแต่โคต้นน้ำสู่โคปลายน้ำนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูโคต้นน้ำก่อนนะครับ การเลี้ยงแบบไม่ยืนโรงนะครับ ผมจะอ่า แนะนำภายในคลิปไปด้วยนะครับ ว่าควรเลี้ยงแบบไหนนะครับ เพื่ออ่าประหยัดต้นทุนไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูโคต้นน้ำก่อนเลยครับไปครับ ครับ อย่างกับข้างหลังผมนี่นะครับ ก็จะเป็นโคต้นน้ำครับ โคต้นน้ำของผมนะครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบอ่าปล่อยตามธรรมชาตินะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนการใช้ใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร อ่า หรือว่าอ่าค่าอ่าใช้จ่ายนะครับ ภายในโรงเรือนนะครับ มันก็จะลดลงไปนะครับ แล้วแล้วอีกอย่างนะครับ การเลี้ยงวิธีแบบนี้นะครับ ผมลองสังเกตนะครับ การ อ่าคลอดลูกนะครับ ก็จะมีการคลอดลูกที่คลอดง่ายกว่างัวยืนโรงโคยืนโรงนะครับ เพราะว่าอ่าได้ออกกำลังกายนะครับ ลูกอ่าภายในท้องก็จะได้อ่า แข็งแรงไปด้วยนะครับ เพราะว่าการยืนโรงอย่างเดียวนะครับ มันจะ เสี่ยงต่อการนะครับทำให้ ตัวแม่นะครับอ่ายืนมากๆขาดวิตามินซีวิตามินอ่าต่างๆ ที่อาจะต้องมาเจอนะครับ ไม่ว่าจะ อยู่ตอน อ่าตอนเลี้ยงเนี่ยกลางแดดนะครับ มันก็จะมีวิตามินอ่า เสริมสร้างกระดูกไปนะครับ ก็ โคต้นน้ำตอนนี้นะครับ ก็เราก็จะเลี้ยงแบบครับ โคต้นน้ำพันธุกรรมที่ค่อนข้างที่จะสูงครับ เพราะว่าหนึ่งครับเราสามารถนะครับขายพันธุกรรมได้นะครับ แล้วก็อ่าสองครับ เราสามารถขายเอาไปทางวัวปลายน้ำได้ครับ วัวอ่าที่ผมจะแนะนำก็คือเลี้ยงแบบปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ส่วนตอนเย็นเรายืนโรงนะครับ เราก็ปล่อย ทั้งวันนะครับ แล้วเราก็ยืนโรงตอนช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ตอน ที่ผมเลี้ยงนะครับ ตอนตอนช่วงเย็นผมก็จะตัดหญ้ามาเสริมครับ เพราะว่าอ่าเอาให้วัวเราได้อ่ามีความอุดมสมบูรณ์ครับ เพราะ การที่เลี้ยงความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ มันจะได้ลูกเร็วนะครับอ่าปีละครั้งครับ ปีละตัวนะครับ มันก็จะ อ่าสร้างรายได้ให้เรากับ ได้ทุกปีนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ และผมก็จะมีวิธีการเลี้ยงนะครับ ก็คือนะครับ ผมจะ อ่าไม่ให้อาอาหารข้น ในช่วงตอนเช้านะครับ ผมจะให้ตอนเย็น แค่นะครับ อย่างของผมนี่ประมาณสามสิบตัวผมให้สามสิบโลครับตัวโลครับเป็นแค่วันเดียวนะครับตัวโลนะครับ ผมจะลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วผมก็จะตัดหญ้ามาแทนนะครับอ่านี่วิธีการเลี้ยงของผมนะครับเป็นโค อ่าโคต้นน้ำครับแล้วก็อ่าหลักๆที่ผมจะแนะนำก็คือผมอยากให้เลี้ยงโค ต้นน้ำใน อ่าในระยะ สองถึงสาม ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าอ่าเราจะ อ่าเราจะมีอ่ารายได้นะครับรายได้เข้านะครับ อย่างอ่า เสมอต้นเสมอปลายนะครับเพราะว่าอ่าถ้าเราเลี้ยงในปีปีแรกนะครับวัวมันจะ ยังไม่มีอ่าผลงานให้เราเห็นว่าอ่า วัวต้นน้ำที่เราซื้อมาที่มีพันธุกรรมค่อนข้างสูงครับที่สามารถจ่ายได้ออกสองแนวทางสามแนวทางอย่างเงี้ยครับมันจะมีผลงานได้ในช่วงปีที่สามครับผมอยากให้อาพี่น้อง คำนึงถึงตอนช่วงเวลาด้วยนะครับเพราะว่า การใช้เวลาในการเลี้ยงวัวนะครับเราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น ชี้แจงแนะนำ การเลี้ยงโคต้นน้ำเบื้องต้นเพียงเล็กน้อยนะครับก็ยังจะมีลงดีเทลลึกๆก็อาจจะเป็น เรื่องสายพันธุ์อะไรเราก็ค่อยว่ากันไปนะครับแต่ที่ผมแนะนำเลยก็มีการเลี้ยงและก็พันธุกรรมที่สามารถจ่ายออกได้หลากหลายแนวทางนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูไล่ระดับนะครับเป็นบัวกะ เป็นโคกลางน้ำครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปครับ โค กลางน้ำนะครับผมก็จะเลี้ยง ให้กินอาหารข้นด้วยแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ อ่าเป็นวัวปลายน้ำนะครับเราไม่ต้อง คุณอาหารเต็มที่นะครับเราต้องใช้เวลานะครับรอเวลารออายุเขานะครับเพื่อส่งต่อให้เป็นวัว ปลายน้ำอีกทีนะครับ นี่นะครับอ่านี่นะครับนี่จะเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือ สามารถไปทางได้สองทางนะครับไม่ว่าจะเป็นขายพันธุกรรมไปทำพ่อหรือว่า สามารถไปเป็นวัวโคกลางน้ำหรือว่าเป็นโคปลายน้ำก็ได้สบายนะครับอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้น่าจะเห็นได้ น่าจะเข้าใจกันได้ดีมากกว่า นะครับนี่นะครับได้เห็นจะชัดนะครับ ก็คือผมจะสรุปให้ฟังเลยก็จะเป็นโค ที่สามารถนะครับส่งออกได้ สองแนวทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมหรือว่าอ่าโคปลายน้ำนะครับ สรุปง่ายๆก็อ่า เราสามารถ จำหน่ายออกได้สองแนวทางเลยนะครับขายพันธุกรรมนะครับเพราะว่าเรามีพันธุกรรมจากโคต้นน้ำที่ดีอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถไปได้หลากหลายแนวทางเลยนะครับ อย่างที่ผมแนะนำไว้ตอน โคปลายน้ำนะครับผมอยากให้ เลี้ยงเป็นโคปลายน้ำที่มีพันธุกรรมที่ค่อนข้างที่จะดีสามารถ อ่าจำหน่ายออกได้ หลากหลายแนวทางนะครับถ้าเราเลี้ยงพันธุกรรมไม่ดี เลี้ยงอ่าวัวที่เป็น มาขายวัวไปน้ำเดี๋ยวเราจะ ได้ไม่หลากหลายแนวทางเหมือนที่ผมเลี้ยงนะครับอันนี้ ผมมาแชร์ แนวทางให้ดูนะครับแบบนี้น่าจะเข้าใจนะครับ เข้าใจลงลึกนะครับเพราะว่าเราได้เห็นภาพได้เห็นตัวจริงนะครับมันน่าจะโอเคมากกว่านะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดู เราจะไปพาไปดูโคปลายน้ำนะครับ ว่าอ่าเขาจะมีอายุ ควรเลี้ยงประมาณไหนนะครับนี่ครับอย่างเงี้ยน่าจะเห็นได้อ่า พี่น้องน่าจะเห็น น่าจะเห็น น่าจะอ่าคิดตามน่าจะเห็นภาพนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถไปได้สองแนวทางนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปในทางปลายน้ำเราก็ สามารถ ออกค่าอาหารเราสามารถจำหน่ายออกได้เลยนะครับ แต่เราก็ได้อ่าที่เหลือก็คือค่าตัวเขาเราก็ไม่ต้องซื้อครับ เราก็ได้เต็มๆนะหรือว่าเราจะอ่าขายพันธุกรรมให้เพื่อนบ้านนะครับ ที่อยากจะนำพันธุกรรมเราไปพัฒนาเราก็สามารถขายได้เลยนะครับ เพราะว่าอ่า อ่าดังอ่าลักษณะแล้วก็สามารถทำพ่อได้แล้วก็อ่าแบ่งพันธุกรรมไปพัฒนากันนะครับ นี่นะครับอ่าน่าจะอ่าพอจะเห็นภาพนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าโค ปลายน้ำนะครับ ว่าอายุควรเลี้ยงประมาณไหนแล้วเราจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นโคปลายน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้ยังจะ มาพูดคร่าวๆนะครับ ว่าอายุควรจะเลี้ยงเท่าไหร่ที่ผมเลี้ยงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ สามปีขึ้นไปนะครับ ผมว่า ค่อนข้างที่จะโอเคครับ ที่ต้องมีวัว โคกลางน้ำก็เพราะว่าเราต้องรออายุนะครับ เราต้องรออายุนะครับ ที่ผมทำนะครับ ผมจะทำให้ครบให้จบที่เดียวที่ผมเลี้ยงเลยนะครับ เพราะว่าเราประหยัด ต้นทุน การซื้อข้าวได้อย่างเยอะครับ ได้เยอะครับ เพราะว่า ลด ค่าใช้จ่ายได้เยอะมากครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับ น่าจะเห็นชัดนะครับอ่าน่าจะเห็นภาพขึ้นมาอีกนิดนะครับ ก็คือวัวที่มาจากต้นน้ำ จริงๆนะครับ อ่านี่นะครับ วัวที่มาจากต้นน้ำจริงๆอ่าดูนะครับ นี่จะเป็นวัวหัวโล้นนะครับ มาจากต้นน้ำนะครับ อ่าทำไมถึงมาอยู่ปลายน้ำได้ไม่เป็นพ่อพันธุ์หรือว่าไงบางทีถ้าตัวนี้นะอาจจะมีลูก หนึ่งถึงสองชุดแล้วนะครับอ่าแล้วเขาปลดนะครับ แล้วเราต้องอ่านำพันธุกรรมมาพัฒนาอยู่เรื่อยอยู่ตลอดครับ เราเลยอ่า ส่งตัวนี้นะครับมาเป็นวัวปลายน้ำแทนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ อย่างกับตัวอ่าตัวเดี๋ยวผมจะพาดูตัวอื่นนะตัวอื่นทั่วไปก็จะเป็นวัวที่อ่า มาจากวัวกลางน้ำ ที่อ่า เป็นวัวธรรมดาไม่มีพันธุกรรมที่ก็ ที่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างกับตัวเมื่อกี้ที่ผมแนะนำเลยนะครับ เราจะเห็นภาพเลยนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับตัวที่หัวโล้นครับ เพราะว่าอ่า เป็นวัวที่สามารถไปได้หลากหลายแนวทางครับ นะครับ ไปได้ไปได้หลากหลายแนวทางนะครับ เพราะว่าอ่า จะไปอาจอย่างกับตัวนี้ถ้า จะไปทางขายพันธุกรรมก็สามารถจะไปได้นะครับ เพราะว่าเรามีลักษณะอาส่วนทรงที่ค่อนข้างที่จะสวยครบจบนะครับ เรื่องพ่อวัวเราสรุปเลยก็คือ โคต้นน้ำนะครับ ผมอยากให้พี่น้อง เลี้ยงแบบ ค่อนข้างที่จะ มีพันธุกรรมสูงนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนะครับเราสามารถจำหน่ายออกได้ ทั้งพันธุกรรมทั้ง เป็นวัว ปลายน้ำนะครับอย่างกับตัวเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าอ่าถ้าเราทำได้ที่ผมอ่าทำแบบตอนนี้นะครับ เราสามารถนะครับขายได้ทั้ง พันธุกรรม ขายได้ทั้ง ขุนนะครับ แล้วเราก็จะ อ่าตัดเรื่อง การ ซื้อเข้าในราคาแพงอ่าหนึ่งนะครับ ตัดเรื่องการซื้อเข้าในราคาแพง แล้วก็อ่าการเจริญเติบโตของ กล้ามเนื้อที่เรานำมาขุนนะครับ เพราะว่าวัวที่เราเอามาพัฒนาเองเราก็เลือก สายพันธุกรรมที่มันค่อนข้างที่จะ พัฒนาได้เยอะนะครับ เราก็ จะมีข้อดีนะครับ ตรงที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีข้อดีนะครับ อ่าอย่างกับ เราซื้อ เดี๋ยวนี้ก็มีอ่าการผสมเทียมนะครับ เราซื้อ มาผสมเทียมเราเลือกอ่า การ การออกของกล้ามเนื้อตรงอ่าส่วนนี้แล้วเราก็มาพัฒนาของวัวเรานะครับ เพื่ออ่า การ เจริญเติบโตของกล้ามเนื้อมันค่อนข้างที่จะ เจริญเติบโตดีกว่าวัวที่เป็นวัวทั่วไปนะครับอันนี้ผม ที่สังเกตมานะครับ โตผิดกันนะครับ โตผิดกันนะครับวัวที่อ่าเลือดสูงครับ ผมก็อยากให้อ่าพี่น้อง อ่าเลี้ยงนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นประตูสู่เงินล้านให้กับพี่น้องหลายๆคนได้นะครับ ครับวันนี้อ่าโครงการนี้นะครับ ผมจะมีลิงก์นะครับ อยากจะติดตามนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ ถ้า พี่น้องสนใจก็กดลิงก์นะครับ อยู่ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นโครงการเงินล้านนะครับโครงเงินล้าน นะครับ ผมจะมี แนะนำแนวทางครับ ไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็น แนวทางของใครหลายๆ คนนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงวัวหรือว่าเลี้ยงอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีวิธีการที่เลี้ยงแล้วสามารถที่จะ จำหน่ายได้หลากหลายแนวทางผมก็จะมาชี้แจง นะครับ เป็น ข้อคิดให้กับพี่น้องไปนะครับ นี่ครับ ก็คลิปวันนี้ก็จะมีสัก ประมาณนี้นะครับก็ถ้าอยากจะ รู้หรือว่า อยากจะศึกษาก็ทักมา ตามลิงก์ตาม รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ยินดี ให้คำปรึกษาหรือว่าอยากจะมาเที่ยวชมนะครับ หรือว่าอาจจะ อยากจะเห็นตัวจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทักมาคุยโทรมาคุยได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมศรีตา ชาแนลนะครับ ก็ขอถ้าพี่น้องชื่นชอบครับ ขอให้พี่น้องช่วยกดติดตามกดหัวใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเป็นต่อๆไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ